สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่กำลังเข้มข้นสุดๆ เลยนะครับใน MotoGP เรื่องราวของ Alex Marquez ครับ จากที่เคยถูกมองว่าเป็นแค่น้องชายของแชมป์โลก ตอนนี้กลายเป็นผู้ท้าชิงเต็มตัวในปี 2025 และที่สำคัญคือคู่แข่งหลัก ดันเป็นพี่ชายแท้ๆ อย่างมาร์ค มาเกสนี่สิครับ
ใช่ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่แบบว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในระดับนี้เลยนะคะ
เรามีข้อมูลบทวิเคราะห์แล้วก็ผลแข่งล่าสุดมาดูกัน ว่าอะไรทำให้เรื่องนี้น่าสนใจขนาดนี้
คือเส้นทางของอเล็กซ์นี่ก็น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ
ครับ จากคนที่เดินตามรอยพี่ชายมาตลอด
ใช่ค่ะ จนกลายเป็นแชมป์โลกในรุ่นเล็กถึง 2 ครั้ง แล้วก็ขึ้นมาสู้กับพี่ตัวเองในรุ่นใหญ่สุดได้แบบนี้
มันเหมือนพล็อตหนังเลยนะเนี่ย
จริงค่ะ
ลองย้อนไปดูจุดเริ่มต้นเขาก่อน อเล็กซ์เกิด 23 เมษายน 96 ก็แน่นอนว่าได้แรงบันดาลใจจากมาร์คเต็ม
ค่ะ เขาก็ฉายแววมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ แล้วปี 2014 ก็คว้าแชมป์โลกโมโต3ได้
ๆ ใช่ๆ ตอนนั้นเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ พี่น้องคว้าแชมป์โลกปีเดียวกัน
เป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำมากๆค่ะ
แต่พอขึ้นมาโมโต2นี่เหมือนต้องใช้เวลาปรับตัวเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ง่าย ๆ เลย
ใช่ค่ะ หลายปีเลยกว่าจะลงตัว แต่สุดท้ายปี 2019 ก็ทำได้สำเร็จคว้าแชมป์โลกโมโต2
กลายเป็นคนแรกเลยมั้งครับ ที่ได้แชมป์ทั้งโมโต3และโมโต2ในยุคใหม่นี้
ถูกต้องค่ะ ซึ่งการคว้าแชมป์โมโต2ได้นี่สำคัญมาก มันพิสูจน์เรื่องการรับมือกับความกดดันได้ดีเลย
อืม ครับ พอปี 2020 ขึ้น MotoGP กับทีมใหญ่อย่าง Repsol Honda ความคาดหวังสูงปรี๊ดเลยตอนนั้น
ค่ะ แต่ก็ดูเป็นช่วงที่ท้าทายเขามากจริง ๆ นะคะ ถึงจะได้โพเดียมมาสองครั้งก็เถอะ
ครับ ดูยังไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ จุดเปลี่ยนจริง ๆ ผมว่าคือตอนย้ายมาเกรซินีดูกาติปี 2023 นี่แหละ
ใช่เลยค่ะ การตัดสินใจย้ายมาขี่ดูกาติของเกรซินี่นี่ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมาก
ทำไมล่ะครับ ตัวรถหรือว่าทีม
คือตัวรถ Desmosedici เนี่ย มันมีจุดเด่นเรื่องความนิ่งตอนเบรกกับการออกโค้ง ซึ่งอาจจะเข้ากับสไตล์อเล็กซ์ที่นุ่มนวลกว่า
อ๋อ ต่างจาก Honda ที่อาจจะต้องขี่ดุดันกว่า
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็สภาพแวดล้อมในทีมอิสระ ความกดดันอาจจะน้อยกว่า ทำให้เขามีสมาธิพัฒนาตัวเองได้เต็มที่
ผลลัพธ์ก็ชัดเจนเลยปี 2025 นี้ คว้าชัย MotoGP ครั้งแรกที่ เจเรสไปแล้ว
แถมเคยขึ้นนำคะแนนสะสมด้วยนะคะช่วงหนึ่ง
อ๋อ แล้วก็เรื่องเบอร์ 73 เขาด้วย อันนี้มีที่มาที่ไปนะ
ยังไงนะคะ
คือเขาอยากได้เบอร์ 23 วันเกิดเขาไงครับ
อ๋อค่ะ
เลยเอาปีเกิด 1996 ลบ 23 เหลือ 73 ก็เลยเป็นเบอร์ประจำตัวไปเลย
โอ้แบบนี้นี่เองก็เก๋ดีนะคะ
ทีนี้มาถึงปัจจุบันเลยสถานการณ์ลุ้นแชมป์ตอนนี้ เข้มข้นมากหลังจบที่อาเซน
ใช่ค่ะ ถึงแม้มาร์ค มาเกสพี่ชายเขา จะนำอยู่ 68 แต้มด้วยฟอร์มที่แบบว่าคงเส้นคงวามาก ชนะไป 6 สนามแล้วจาก 10 สนามแรก ถ้ารวม sprint ด้วยนะคะ ประสบการณ์ของมาร์คก็ยังดูเหนือกว่าชัดเจน
แต่ 68 แต้มใน MotoGP นี่มันก็ยังไม่ขาดใช่ไหมครับ
เออ
เห็นว่าเวลาในสนามสองคนนี้ใกล้กันมาก
ถูกต้องค่ะ นั่นคือประเด็นสำคัญเลย อเล็กซ์นี่แสดงให้เห็นพัฒนาการที่น่ากลัวมาก
ครับครับ
จากที่เคยตามหลังพี่ชายแบบ 7 วิ 10 วิในสนาม ตอนนี้ช่องว่างมันลดเหลือแค่ประมาณวิหรือวิครึ่งเองค่ะ
โห เร็วขึ้นเยอะมาก
ใช่ค่ะ ขึ้นโพเดียมสม่ำเสมอ กดดันมาร์กได้ตลอด มีการวิเคราะห์จาก AI ด้วยนะคะ ชี้ว่าอเล็กซ์กำลังอยู่ในช่วง Peak Performance เลย
ฟอร์มดีสุดในอาชีพว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาใช้จุดแข็งของดูคาติเรื่องการออกโค้งได้ดีมาก คล้ายๆ ตอนบันยาย่าได้แชมป์
แต่ AI ก็ยังบอกว่ามาร์คยังเหนือกว่าอยู่ดี
ใช่ค่ะ AI มองว่าแม้ฟอร์มอเล็กซ์จะ peak แต่เรื่องการจัดการ race การคุมความกดดันช่วงท้ายๆ ประสบการณ์ปิดเกมเนี่ย มาร์กยังเหลื่อมอยู่นิดๆ สถิติบอกว่ามาร์กพลาดน้อยกว่าเวลาต้องสู้กันรอบท้ายๆ ค่ะ
อืม เข้าใจได้ แล้วปัจจัยเรื่องอาการบาดเจ็บที่มือซ้ายของอเล็กซ์จากอาเซนล่ะครับ อันนี้น่าห่วงไหม
อันนี้น่าห่วงมากค่ะ เป็นความเสี่ยงใหญ่เลย การเจ็บที่มือของนักบิด MotoGP นี่มันส่งผลเยอะนะคะ
ครับ ทั้งเรื่องเบรก เรื่องการควบคุมรถ
ใช่ค่ะ มันอาจจะกระทบความมั่นใจ ถึงกลับมาแข่งได้ แต่จะเต็มร้อยไหม แล้วจะเก็บคะแนนต่อเนื่องได้หรือเปล่า อันนี้ต้องตามดูใกล้ชิดเลยค่ะ
นอกเรื่องในสนามแล้วศึกจิตวิทยาระหว่างพี่น้องคู่นี้ ก็น่าจะดุเดือดไม่แพ้กันนะครับ
แน่นอนค่ะ นี่คือสิ่งที่ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้มันพิเศษมากๆ พวกเขารู้จักกันดีที่สุดในสนามอยู่แล้ว รู้ไส้รู้พุงกันหมด
รู้จุดอ่อนจุดแข็ง
ใช่ค่ะ การต้องแข่งกับคนในครอบครัวเพื่อความฝันสูงสุด มันสร้างแรงกดดันที่ไม่เหมือนใครเลยนะ มันไม่ใช่แค่แข่งรถธรรมดา
มันคือการพิสูจน์ตัวเองด้วย การก้าวข้ามเงาของพี่ชายที่ยิ่งใหญ่ในสนามจริง
ซึ่งอเล็กซ์ก็พิสูจน์ตัวเองมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ ว่าเขาไม่ใช่แค่น้องชายของมาร์ค
ๆ ครับ เขาคือยอดนักบิดด้วยตัวเขาเองจริง ๆ เป็นพี่น้องคู่แรกที่ได้แชมป์โลกทั้งคู่ แล้วตอนนี้ก็เป็นพี่น้องคู่แรกที่ชนะเรส MotoGP ได้ทั้งคู่ด้วย
มันคือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการเลยค่ะ
ใช่ครับ
คำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายก็คือ การต่อสู้ของพี่น้องมาเกสในปี 2025 นี้เนี่ย มันจะกลายเป็นมหากาพย์ที่ต้องจดจำไปอีกนานหรือเปล่า
นั่นสิครับ
แล้วภายใต้ความกดดันมหาศาล ทั้งจากผลงานในสนาม จากสื่อ จากความคาดหวัง แล้วก็จากความเป็นครอบครัวอีก ใครกันแน่ที่จะยืนหยัดเป็นคนสุดท้ายที่เส้นชัย
โห เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด สำหรับใครที่สนใจข้อมูลเจาะลึกการวิเคราะห์แบบนี้เพิ่มเติม หรืออยากตามติดเรื่องราวของสองพี่น้องมาเกสแบบใกล้ชิดนะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้เลยที่ช่อง Motosport AI นะครับ มีทั้งบน TikTok แล้วก็ YouTube เลยครับผม